คือในยุคนั้นมันก็ต้องยอมรับว่าช่วงหนึ่งนะฮะมันจะมี2ค่ายยักษ์เท่านั้นที่เราจะได้ฟังดนตรีมันก็เลยเกิดเป็นดนตรีทางเลือกใหม่ขึ้นมาอย่างพวก Alternative ซึ่งเป็นแบบดนตรีทำกันเองใต้ดินโดยค่ายเล็กๆเอาไปให้ผู้ฟังได้แบบเอ้ยมันมีวงนี้แนวนี้แนวนี้ซึ่งแนวมันก็จะไม่เหมือนกับค่ายใหญ่ ปัจจุบันนี้ Angel ยังอยู่แต่ว่าเปลี่ยนสมาชิกไปหมดแล้วฮะก็ยังทำเพลงใหม่ๆอยู่บ้างเพิ่งออกมาเมื่อ 2-3 ปีออกปีละเพลงฮะก็มีเป็นทำเกี่ยวกับพวกเพลงประกอบรายการบ้างแล้วก็เป็นสเกลมากกว่าเป็นทีมหาคนเข้ารายการอะไรพวกนี้รายการประกวดร้องเพลง
อยู่ห่างกันเพียงไหน
ไอดอลของผมนะคือก็เป็นศิลปินเพลงไทย จริงๆผมโตมากับผมชอบไฮดรามากนะฮะ คือไฮดราเนี่ยเป็นดนตรีป๊อปร็อกวงแรกแรกๆที่แบบดนตรี sound ใหม่ๆเป็นของนิติทัศน์นะครับแล้วก็ผมชอบเพราะว่า พี่ปอนดีไซน์เสียงประสาน มาทั้งเพลงแบบที่สมัยก่อนเพลงไทยในยุคนั้นผมไม่เคยได้ยินเสียงแบบนี้พอฟังครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกอะแต่มันเพราะมากเลยไม่รู้ว่าคืออะไรวงของไฮดราเนี่ยทำให้ผมเริ่มแบบประสานเสียงเป็นเพราะว่าเราแยกเสียงออกแล้วเสียงร้องคือพี่ป้างเป็นคนร้องพี่ปอนเป็นคนร้องเสียงประสานเราก็โอเคพอฟังเนื้อเพลงจากพี่ป้างเสร็จเราก็ไปแยกลายฟังของเสียงของพี่ปอนเพราะว่าสองคนในเนื้อเสียงไม่เหมือนกันเลยทำให้ได้ยินเสียงประสานชัดมาก ก็เลยเริ่มได้วิธีการประสานเสียงมาจากงานของไฮด้าครับ
ดึกแล้ว
คมตานอนแต่หัวใจ รุมเรา ออกมายืนหาดาวช่วยปลอบใจ
<laughs>
มีเพียงใจที่เหงา
ฝากคนึงครวญไปด้วยก็ตามชื่อเลยฮะจะเอาความคิดถึงในสมัยเมื่อก่อนนี่แหละเอามาครวญให้ฟังเป็นเสียงเพลง เป็นเพลง cover ดีๆจากศิลปิน หลายๆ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  generation เลยดีกว่านะครับฝากเพจคนึงครวญไปด้วยนะครับ